โรคสะเก็ดเงินคืออะไร เกิดได้จากสาเหตุใด ปัจจัยกระตุ้นการเกิดโรคคืออะไร มีวิธีการสังเกตและรักษาอย่างไร ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ภาควิชาตจวิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล โรคสะเก็ดเงินคืออะไรครับ
สะเก็ดเงินเป็นโรคผิวหนังเรื้อรังชนิดหนึ่งพบได้ทั้งเพศหญิงเพศชายพบประมาณ1% ถึง 3%ของประชากรถ้าเกิดว่าเรามีคุณพ่อหรือคุณแม่หรือคนในครอบครัวที่มีสะเก็ดเงินอาจจะมีความเสี่ยงในการที่จะเป็นแต่ว่าก็พบไม่ได้บ่อยมากอย่างเช่นถ้าสมมติว่าคุณพ่อหรือคุณแม่คนใดคนหนึ่งเป็นโรคสะเก็ดเงินเนี่ยลูกอาจจะมีความเสี่ยงประมาณสัก 14% ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนต้องเป็นแล้วเวลาแสดงอาการอาจจะมาเป็นตอนอายุเยอะๆก็ได้ไม่ใช่ว่าเป็นตั้งแต่เล็กคนที่มีโรคสะเก็ดเงินอาจจะมียีนที่ผิดปกติแต่ว่าต้องมีเรื่องของปัจจัยกระตุ้นแล้วก็สาเหตุอื่นๆบางทีเราก็ยังไม่ทราบชัดเจนว่าทำไมคนนี้ถึงเป็นขึ้นมาเพราะบางคนก็ไม่ได้มีประวัติครอบครัวเลยอยู่ๆก็เป็นขึ้นมา
โรคสะเก็ดเงินไม่ใช่โรคติดต่อ
สะเก็ดเงินเนี่ยไม่ติดต่อนะคะสามารถอยู่ร่วมกับผู้ป่วยได้ตามปกตินะคะ
สาเหตุของโรคสะเก็ดเงินไม่ได้เกิดจากอาการน้ำเหลืองเสีย
เป็นเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายที่มีเรื่องของระบบน้ำเหลืองแล้วก็มีเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ถูกกระตุ้นอาจจะมีจากปัจจัยเรื่องของกรรมพันธุ์แล้วก็มีเรื่องของปัจจัยกระตุ้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องน้ำเหลืองเสียนะคะ
แล้วสาเหตุของโรคสะเก็ดเงินเกิดจากอะไรครับ
สาเหตุของสะเก็ดเงินก็มีหลายปัจจัยไม่ว่าเรื่องของพันธุกรรมเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็มีปัจจัยกระตุ้นทำให้เกิดกระบวนการอักเสบในผิวหนังแล้วก็เซลล์ผิวหนังเนี่ยแบ่งตัวเร็วผิดปกติ
ลักษณะของโรคสะเก็ดเงินเป็นยังไงครับ
โรคสะเก็ดเงินมีหลายชนิดแต่ว่าชนิดที่เป็นผื่นหนาก็จะมีลักษณะเป็นผื่นแดงขอบเขตชัดแล้วก็ขุยหนาแล้วก็อาจจะเกิดบริเวณที่หนังศีรษะบางคนถ้าเป็นไม่เยอะช่วงแรกอาจจะนึกว่าเป็นรังแคบางคนเป็นเยอะขุยก็จะหลุดลอกเยอะแล้วรวมถึงมีผื่นที่เลยออกมานอกไรผมอันนี้ก็จะไม่ใช่รังแคและนี้น่าจะเป็นโรคสะเก็ดเงิน
แล้วเราจะรู้ไหมครับว่าเรามีเชื้อของโรคสะเก็ดเงิน
ยังไม่ทราบจนกระทั่งมันแสดงอาการออกมาบางคนเขาก็จะเริ่มมีอาการน้อยๆก่อนบางคนอาจจะมีผื่นที่หนังศีรษะมาก่อนซึ่งเป็นมาหลายปีแล้วก็ค่อยเริ่มมีผื่นตามตัวบางคนก็อาจจะมีเรื่องของข้ออักเสบนำมาก่อน
แล้วอะไรเป็นปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้สะเก็ดเงินแสดงตัวขึ้นมาล่ะครับ
มีปัจจัยกระตุ้นหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเครียดการพักผ่อนไม่พอการอดนอนอันนี้สำคัญนะคะเพราะว่าหลายๆคนผื่นจะเห่อนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของสภาพอากาศบางคนไปอยู่ในที่อากาศหนาวมากๆอากาศเปลี่ยนแปลงหรือบางคนอยู่ในที่ร้อนมากๆผื่นก็เห่อพวกแอลกอฮอล์ก็ทำให้ผื่นสะเก็ดเงินเห่อได้แล้วก็เรื่องสูบบุหรี่ก็ไม่ดีหรือว่าบางคนมีเรื่องของการติดเชื้อเวลาไม่สบายเป็นหวัดผื่นก็เห่อหรือแม้กระทั่งหลายๆคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนโควิดผื่นเห่อขึ้นก็มีนอกจากนี้ยังมีเรื่องของยาบางชนิดยาลดความดันบางชนิดที่ผู้ป่วยรับประทานแล้วเกิดผื่นสะเก็ดเงินเห่อขึ้นเนี่ยเราอาจจะต้องปรึกษาคุณหมอเพื่ออาจจะช่วยปรับชนิดของยาสุดท้ายก็เป็นเรื่องของอาหารอาหารบางชนิดก็อาจจะทำให้ผื่นสะเก็ดเงินเห่อได้
มีวิธีสังเกตไหมครับว่าผื่นที่เกิดขึ้นบนร่างกายเป็นผื่นสะเก็ดเงิน
จริงๆสะเก็ดเงินมี หลายชนิด แต่ว่าชนิดที่พบบ่อยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสะเก็ดเงินชนิดผื่นหนา ลักษณะก็จะเป็นผื่นแดง ขอบเขตชัดเจน แล้วก็ขุยหนา เกิดได้กับหลาย ๆ บริเวณของร่างกาย มักจะพบบริเวณที่มีการเสียดสีอย่างเช่น ข้อศอกเข่า แล้วก็บริเวณที่หนังศีรษะ ซึ่งผื่นบางทีก็จะเลยไรผมออกมา แล้วก็ผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินเนี่ยอาจจะมีเล็บผิดปกติด้วย เกินครึ่งหนึ่งก็มีเรื่องของเล็บร่อน เล็บเป็นหลุม หรือว่าถ้าเป็นมาก ๆ ก็เล็บอาจจะผิดรูป แล้วก็อย่างน้อย1 ใน 3ก็อาจจะมีเรื่องของข้ออักเสบสะเก็ดเงินด้วย
แล้วมีวิธีป้องกันไม่ให้เป็นโรคสะเก็ดเงินไหมครับ
โรคสะเก็ดเงินปัจจุบันเนี่ยตามข้อมูลที่เราทราบก็ยังไม่มีวิธีที่จะป้องกันได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีประวัติสะเก็ดเงินในครอบครัวเราควรจะลดพวกปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่จะทำให้เกิดโรค
แล้วเราจะรักษาโรคสะเก็ดเงินกันยังไงครับ
โรคนี้เป็นแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นนานยังไม่ได้มีการรักษาให้หายขาดได้แต่ว่ามีการรักษาที่ทำให้โรคสงบไม่มีผื่นได้ถ้าเกิดว่าคนไข้ดูแลตัวเองร่วมด้วยก็จะทำให้โรคสงบได้นานไม่มีผื่นค่ะ
หากเป็นแล้วอาจารย์แนะนำให้ดูแลตัวเองให้ดี
ถ้าเกิดว่าเราเกิดเป็นโรคสะเก็ดเงินขึ้นมาแล้วเราก็พยายามดูแลตัวให้ดีหลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นแล้วก็อย่าให้อ้วนเกินไปเพราะว่าผู้ป่วยอ้วนผื่นสะเก็ดเงินก็จะเห่อหรือว่าพบคุณหมอเพื่อดูแลการรักษาให้โรคสงบได้เป็นระยะเวลานานๆค่ะ
การเข้าใจโรคอย่างแท้จริงทำให้เราปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องนะครับ เชิญทุกท่านสมัครรับฟรีชัวร์ก่อนแชร์ Newsletter จดหมายข่าวรู้เท่าทัน ส่งถึงกล่องอีเมลของท่านทุกสัปดาห์ ติดตามได้ที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ คิดวิเคราะห์ และตรวจสอบให้ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม